สำหรับวินเซนต์ของเราเองนะครับพวกเรา ยึดมั่นมากๆนะครับในเรื่องของมาตรฐานนะครับพวกเราเป็นสถานพยาบาลเพราะฉะนั้นมาตรฐานทางการแพทย์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรายึดมั่นนะครับพูดลอยๆอาจจะเป็นอะไรที่มันนึกออกยากนะครับพวกเรามีตัวการันตีเลยถึงเรื่องของคุณภาพทางการแพทย์ที่เรียกว่า overall ครบวงจรครบทุกสิ่งทุกอย่างมีคนที่มาให้การันตีนะครับมาให้คะแนนเราก็คือ AACI หรือว่ามาตรฐานสากลทางการแพทย์เนี่ยนะครับจากอเมริกานะครับเราได้รับรางวัลนี้มาแล้ว3ปีนะครับรางวัลนี้มันมีผลยังไงบ้างหรือมันมีความสำคัญยังไงบ้างก็คือคนที่เขามา ตรวจสอบเราเนี่ยนะครับเขาจะดูครบองค์ประกอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะหมอไม่ว่าจะผู้ช่วยแพทย์พยาบาลหรือแม้กระทั่งทุกคนที่ contact กับคนไข้เนี่ยนะครับเขาจะเช็คทั้งหมดเลยว่าทุกคนเนี่ย qualify หรือยังตรวจสอบมาเรื่องของวุฒิบัตรการจบความรู้ความสามารถครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับระบบทางการแพทย์ก็เป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากนะครับไม่ใช่แค่คนแต่เป็นเรื่องของระบบด้วยนะครับทำงานอย่างถูกต้องไหมปลอดภัยไหมโอกาสตรงไหนไหมที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อคนไข้อีกหนึ่งที่พวกเราภาคภูมิใจมากๆนะครับนอกเสียจากสิ่งที่เรายึดมั่นในมาตรฐานทางการแพทย์นะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยี Vincent Clinic เราลงทุนต่อเนื่องในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับทางการแพทย์นี้นะครับเพื่อให้แบบก้าวล้ำนำคนอื่นอยู่เสมอนะครับยิ่งในช่วงเวลานี้ AI เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับพวกเราเป็นเจ้าแรกๆที่ใช้เทคโนโลยีในการวิเคราะห์โครงสร้างของใบหน้านะครับวิเคราะห์โครงสร้างผิวของคนไข้นะครับโดยเทคโนโลยี AI มาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะครับเรียกว่าใช้กันมาจนสามารถ adapt เอามาใช้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนไข้ได้แน่นอนครับ สถานพยาบาลเราขาดไม่ได้แน่นอนนะครับมีสถานที่และมีเครื่องไม้เครื่องมือและปัจจัยสำคัญเลยก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราเรียกว่ายังไงเป็นสถานพยาบาลเนาะให้บริการทางด้านพยาบาลเพราะฉะนั้น ผู้ที่เป็นคนให้การดูแลคนไข้เนี่ยหลักๆเลยก็คือแพทย์นะครับการที่เราคัดสรรแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญมีฝีมือที่ดีและยังมีจิตใจบริการด้วยตอนแรกที่เราจะต้องรับคุณหมอแต่ละท่านเข้ามาเนี่ยคุณหมอแต่ละท่านแน่นอนก็ต้องเป็นคุณหมอจริงก่อนนะครับและอย่างหนึ่งก็คือคุณหมอจะต้องจบจากมหาวิทยาลัยที่ได้รับการรับรองจากสาธารณสุขเอาวัฒนธรรมของวินเซนต์เอาความใส่ใจของวินเซนต์เอามาตรฐานของวินเซนต์เนี่ยถ่ายทอดให้คุณหมออีกทีหนึ่งคุณหมอก็จะพร้อมสำหรับการเป็นคุณหมอของวินเซนต์แล้วนะครับและนอกจากการที่คุณหมอเก่งแล้วนะครับพวกเราไม่เคยหยุดพัฒนานะครับทีมแพทย์ของเรายังได้รับการอบรมนะครับการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องก็จะยิ่งทำให้คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยนับวันก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยก็ยิ่งทำให้คุณภาพทางการแพทย์ของเราผลลัพธ์ที่คนไข้ได้รับก็จะยิ่งดีขึ้นทวีคูณนะครับ ตัวผมเองนะครับก่อนที่จะก่อตั้ง Vincent Clinic ของเรานะครับก็ได้มีโอกาสทำงานในหลายโรงพยาบาลทำงานในหลายคลินิกนะครับสะสมองค์ความรู้แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆจากหลายๆที่ที่เราทำงานมานะครับมีความตั้งใจอย่างดียิ่งนะครับเพื่อที่จะสร้างคลินิกที่ มีมาตรฐานแน่นอน แล้วก็ส่งต่อผลลัพธ์ที่ดี นอกจากคุณภาพทางการแพทย์นะครับ นอกจากนวัตกรรมที่เราจะต้องลงทุนเพื่อให้ก้าวล้ำนำคนอื่นอยู่เสมอ สิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่เคยที่จะทอดทิ้งเลยคือเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจ แล้วก็มอบสิ่งที่ดีให้กับคนไข้อย่างตั้งใจดีเสมอนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Vincent Clinic ของเราเนี่ยยึดมั่นอย่างมากนะครับหมอเชื่อว่านะครับการเป็นสถานพยาบาลที่ซื่อสัตย์จริงใจแล้วก็ยึดมั่นในมาตรฐานของวิชาชีพเสมอนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนได้ ขอขอบคุณคนไข้ทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับ Vincent Clinic มาตลอดเลยนะครับ พวกเราสัญญาว่าจะรักษามาตรฐานรวมถึงพัฒนามาตรฐานทางการแพทย์ แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่ดีความตั้งใจที่ดีที่มอบให้คนไข้อย่างซื่อสัตย์และจริงใจต่อไปครับ